ลงกดหามเอ้ย น้องมานะเหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่ครับ แต่ก็สู้เหมือนเดิม
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆคนที่มาใหม่ไหม
อยากจะฝากนะครับ เพราะว่า คนเฮาเนาะ เกิดมามีหยังส่ำกันเนาะ แต่ว่าบางทีเราไม่มีพื้นฐาน บางคนก็อาจจะท้อแท้ แต่
บางคนเต้นเก่งฟ้อนบ่ได้ บางคนฟ้อนได้เต้นบ่ได้
แม่น บางคนร้องได้แต่เต้นบ่ได้ บางคนเต้นได้แต่ร้องบ่ได้ ความสามารถคนเฮามันแตกต่างกัน เฮาต้องหาความสามารถของเราให้เจอ เฮามักสิ่งใด เฮาโอเคกับสิ่งใด แต่ว่าจั่งใดความพยายามก็บ่เคยเนรคุณผู้ใด กับความดีเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ฝากเป็นกำลังแรงใจ สิ่งสำคัญคือกำลังใจเนาะ แม่ๆ กะ เพราะว่าเขามาเฮ็ดอาชีพที่เจ้าของมัก มาเฮ็ดให้ได้เลี้ยงครอบครัว มันอาจจะช้าแหน่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆนำ แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าของนำ ขอบคุณพี่ๆที่คอยสอนคอยบอกผมมาตลอด เต้นเต้น เราไม่ได้เหมือนเพื่อน เราก็ต้องสปิริตในตัวเองเพิ่มขึ้น
ต้องขยันซ้อม
แล้วน้องมานะมีความรู้สึกยังไงที่เห็นเพื่อนคนที่อยู่ในกลุ่มของเรา อยู่ในเวรของเรา ได้ออกไป ได้เดินออกจากบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีความรู้สึกยังไง ในวันนี้มีหนึ่งคน
ไม่ เพิ่นมานี่แล้ว แต่ว่ามันก็รู้สึกใจหายเนาะว่าเหมือนกะสงสารตนน้องอยู่ เพราะว่าน้องก็มาเฮ็ดมานำเฮาเนาะ เวียนก็เบิ่งกันไป ก็บอกกันไป บอกมาตลอด แต่ว่าน้องก็สิพยายามที่สุดแล้ว แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางของน้องจริงๆ แต่ว่าก็บอกน้องไปแล้วว่า ถ้าเดินในเส้นทางใดก็ขอให้เจอในเส้นทางที่เจ้าของมัก ก็สู้ต่อไป ถ้าบ่มักปีนี้ เฮาไปเก็บประสบการณ์ไว้ก่อน ผมบ่เคยเต้นเลยนี่ ปีเมื่อกี้นี่ ผมก็มาเต้น มันก็จั่งเต้นได้ แต่ว่าบางคนที่เต้นไปปีเมื่อกี้นี้แล้วก็บ่ได้คิดว่าสิ บ่ได้ว่าสิมีประสบการณ์ที่เก่งปานนั้น บางคนร้องเพลงได้ แต่ว่าย่ำบ่ถืกดนตรีก็มี นี่ เต้นบ่ถืกดนตรีก็มี มันต้องนับห้องใดวะ การร้องเพลงกับการเต้นมันก็แตกต่างกัน แต่ว่านักร้องเนาะ นักร้องขาดแดนเซอร์ ขาดอาจารย์นักดนตรีก็ไปด้วยกันไม่ได้
แม่นครับผม
แดนเซอร์ขาดนักร้องกับนักดนตรีก็ไปกันไม่ได้
ครับ
ทุกอย่างสำคัญหมด ขาดคอสตูมหรือว่าใครก็แล้วแต่ครูฝึกด้วย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครูฝึกด้วยเนาะ นี่แหละมันคือกำลังแรงใจอีกอันหนึ่งผมคิดว่า
ครับ แล้วน้องมานะมีความรู้สึกยังไงที่เมื่อวานนี้เราได้อยู่ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินโชว์
รู้สึกว่าปรากฏการณ์มันบ่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้ ไม่เคยเจอ แต่ว่าก็แบบเรามาประจบกันเนาะ มาประจบกันแล้วมันแบบ เฮาก็อยู่แบบ มันเป็นเวลา มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้น อีหยังนี่
ฝาก
เป็นระบบระเบียบ
อืม เป็นละ
แล้วก็สิ่งที่เราเคยคิดกับสิ่งที่หลายคนที่ยังคิดไม่ถึงว่ามันทำได้จริงเหรอ กับที่ว่าสาวน้อยเพชรแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์จะอยู่ด้วยกันแล้วเวลาซ้อมซ้อมยังไง แล้วทีนี้เมื่อวานนี้เราทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับ ผมว่าเราเป็นครอบครัวเพชรเป็นครอบครัวสาวน้อยเพชรแพงเราอยู่ร่วมกันโดยมีสันติภาพ
ฮัก รักกันจริง ๆ
ครับผม
คือแบบ โอ๊ย มื้อนี้ โอ๊ย นี่เด้อ วงสองมาซ้อมตอนนี้ วงหนึ่งมาแบบนี้ แต่ว่าพวกเรามาตรงเวลาเห็นไหม
ครับผม
ตรงเวลาแบบสปีริต อันนี้บ่ได้ญ้องแต่เมาเดะ แต่ก็รู้สึกว่าสปีริต ค่ะ
ไม่ใช่แค่ตรงนะมาก่อนเวลาด้วย
แม่น เราก็พยายาม
ทีนี้ทุกคนตั้งใจจริงๆไง
อืม
ตั้งใจจริงๆแม่
ตั้งใจแบบแห้ง
แล้วเราสามารถแกะท่าได้เร็ว แกะท่าได้เร็ว น้องมานะก็เก่ง
ขอบคุณค่ะ
ครับผมน้องมานะก็เก่งเวรของเราเป็นเวรวันเสาร์
มัน
เนาะนะครับผมอาจจะไงก็นะครับผมฝาก FC นะครับผมฮักนั่นหน่อยแต่ฮักนั่นดนครับพี่น้องครับสุดท้ายท้ายสุดครับผมอยากมาฝากตอนกับพี่น้องสุขขี้มันซื้อมันเครื่องใหม่กับความเจ็บใจความไข่อย่าให้มีนอนหลับก็ได้เงินหมื่นครับนอนเต็มก็ได้เงินแสนครับผมเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนครับผมจงจอบภาพจงเจริญครับผม
บ่ต้องปิดคลิปเองยากผู้เดียวจบ
เอา
ตามนี่แหละครับ
นี่ครับผม
เธอมาเลย
อายาก็เปิดคลิปมากก็จบคลิปแล้วไป
ก็เปิดคลิปจบแล้วดิ
วันนี้น้องมานะกินส้มตำจ้า
รวมบนเวทีจ้า
รวมบนเวทีจ้า
คลิปเจ้าไปบ่เนี่ย รวมหรือยังครับ
รวมแล้วจ้าครูบอกแล้วจ้าเอาทุกคนรวม
ทักหาแล้ว
เอา
เขายังว่าประกาศใช่ไหมครูพูดไม่เมีย
เพิ่นทักบอกแล้ว
เพิ่นทักมาบอกเราแต่บอกกันแล้วนี่
เลือกจะหวงเตี๋ย ไปกินหมูกระทะอภัย
สิเป็นดาราช่องเหรอ
อ่ะช่องไหนกันแน่นี่
ช่องเว้าไปเลยอยากเว้าอยากก็เว้าอย่าว่าโต
บอกไปเลย
เมื่อคืนจะไปกินตีหน่อย
เออ
กับนางเอกแบงรอย
บ่แม่นนางเอก
นางเอกปะนี่นางเอกปะนี่
เอิ้นว่างไหน
เอาแล้วเอาแล้ว
แช่รูปวางไหนเมื่อคืนนี่
ให้ถูกวางไหนวะ จำไม่ได้เลยไหม
ไม่ ฉันบ่ยอมแล้วมันแบบนี้
ดารา
อ่า
เออดารา ดาราไปกินกันหมูกระทะกับดารากับน้องมานา เพิ่นกับมีตาทายนี่แหละลงคลิปนี่แหละเพิ่นกับบ้านแล้วจักเทีย เอาตักมาจะมาเต็มโต๊ะเพิ่นกินผู้ละจานแต่น้องสวยผู้เดียว3-4จานกับว่าเบิด
บูทองกินหลาย
สิกำลังสิกินข้าวปากกระทายกินข้าวปากพูดนี่กระทายเมื่อกระถามอีกว่าแล้ว เหลือเต็มบัดนี้ก็เลยยานเขาปรับก็เลยถามว่าแกะกุ้งเราเปลือกน่ะต้องปรับว่าเปลือกกุ้งน่ะนะ คันเปลือกกุ้งบ่ปรับน่ะ ก็สิกินบัดนี้เขาว่าสิปรับก็เลยสิเทเปลือกกุ้งน่ะใส่กระเป๋ากับผักบุ้ง ยานเขาปรับทั้งน้ำจิ้มมื้อคืนน่ะนะ เพิ่นบ่พากันกิน เบิดขึ้นเบิดขึ้นเขากลับมาจากม่วงก่อน เอาโอ้
อะไรนะอะไรนะบอส โอมไปบอกกินตีน้อย
พี่โอมไปกินตีน้อยไหม
ไปกินตีน้อย เอากสิภาพไปอีกก็ได้ตัวสันกินสามรอบก็ได้เรื่อง
เอาเพิ่นบอกกับผู้ใดนี่บอกน้ำฉันเนี่ย
แม่ ใครจะไปกินตีแล้วก็ช่างนี่จะชวนลบไปกินปิ้งจีน
กลับมาตี 2เสียทำความสะอาดต่ออีกไม่ได้นอนดอก พับไผ่เมื่อกับเสียไปกวาดห้องสองห้อง ถูห้อง
จะพาเอาเก้าอี้มานั่งนี่สิสัมผัสเร็ว สัมผัสเรื่องส้นตู ปลายังก่อน ปลายังก่อนดิ
ปลาหมอข้างดำ ปลาหมอข้างดำพวกเขาตึกแหไงเขาบอกว่าเขาจะว่าตึกอะไรเขา
สวย เออ
ยายเลียดดังออก อากาศร้อน โอ้ยจะเตะแห้งไหลเด้อ
ยูทูบเบอร์บอกแน่ หัดเอาหัดถ่ายคลิป
โอมาหาหน่อย
เอาไปเนี่ยนี่
เอาสมมติว่าลบเป็นยูทูบเบอร์ช่องนี้อ่ะหัด เอานี่เรียนรู้ด้วยนี่
สัมผัสบ่เป็นเนาะ
เอาเรียนรู้ไงก็พูดไงก็ถามไงถาม
กระฮัดเบาบ่เคยบอกผู้ใดเบา
ถ้าเขาสัมภาษณ์เป็นมันก็บ่มีเรื่อง
น้องสวย น้องสวยทำไมสวยจังชอบลองบอกด้วย
เราเป็นยูทูบเบอร์นะเราต้องปากประแดกถึงในชีวิตจริงเราอาจจะไม่ค่อยพูดก็ตาม แต่ถ้าเรากดกล้องขึ้นปุ๊บ
ป้าต้องมานะกินตำหยัง
มากินด้วยกัน
มานะอยู่นี่มานะอยู่เบ
โอ้ยเบาอีไม่ทางหากู
ยังรับ
ไม่เป็นไรของหนูยังไม่ได้ไอ้นี่ของหนูถ่ายได้
มันสิฮักบ่
ไอ้คนมันหาเกียร์
มันสิฮักบ่
ฮะ ลืมว่าเขาจะของ โอ๊ยควรมาเลยน้องพลอยไม่กลัวเพลงค่ะ
เดี๋ยวของมากินก็
นั่นน่ะถุงนั่นไปเอามานั่นไอ้กับกันไก่นั่นไปเอามากินนั่นอย่ามันกันไก่ดอกไก่ใต้น้ำยัง
กินน้
ไป
ที่ไปล้างมือก่อน
ว่าแล้วว่าได้ลูกเสียมาวะ
อะไรนะ
ข้ามแมวแล้วข้ามแมวแล้ว
เขามาเคยด่ากัน มันแรงจะไปซักผ้าอยู่
เอาฟังเอาแล้วก็ถามว่าหลังกล่องเป็นยังไงนั่นโอ๊ย
ก็บอกกันปกติ
ความจำเต็ม
โอ้ยโทรศัพท์อย่างลบออกเนี่ยอันนี้อัพแล้ว
ความจำเต็ม